เล่มนี้สักครั้งในชีวิตคุณจะบรรลุ <laughs> เฮ้ยสนุกมากมันว้าวมากคือเป็นเล่มที่กูอ่านแบบวางไม่ลงเลย
หนังสือ feel heal ใจ
เหมาะกับคนที่แบบไม่ได้ชอบตัวหนังสือทางปืดอะนึกออกป่ะแบบบางคนอ่านหนังสือทางปืดไม่ได้อะ
อืม ใช่ใช่ใช่กูนั่นแหละ
ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณควรจะอ่านเล่มนี้นะคะ Norwegian Wood หรือว่าแบบอ่านหนังสือแล้วอ่ะกูจะให้คะแนนมึงสรุปกูให้แบบ11เต็ม10
มันเป็นหนังสืออมตะมากๆที่แบบโดนตีพิมพ์แล้วหลายๆครั้งแล้วก็ดังมากในหลายๆประเทศ
แต่ปกสวยดีเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา Friendship Hi กับรายการอย่าบอกใครนะตึดึงตึดึงตึง
Friendship Hi ตึดึงตึดึงตึง แล้วกูแบบรายการอะไรวะ
<laughs>
แต่ว่าเป็น unit ของไนท์กับไอด้านะคะ
ถูกเพราะอะไรอะ
เพราะวันนี้เรามาด้วยธีมหนังสือ ซึ่ง
คุณตู่
คุณตุคือพอถามไปปุ๊บในไลน์กลุ่มตู่ตอบว่าไม่
ประมาณว่าอุ๊ยป้ายยาหนังสือกันเป้ามึงสติทเธออ่านหนังสือหรือเปล่า
ไม่ ไม่ <laughs> อ่านแต่เว็บตูน
<laughs>
โอเคซึ่งก็อาจจะมีมารีวิวเว็บตูนอีก
แต่ว่าอาจจะเป็น EP ของคุณตู่กับไนท์
ไนท์ก็ตู่แต่ว่าช่วงนี้กูก็ไม่ค่อยได้อ่านเว็บตูนเหมือนกัน
กูรู้สึกว่าอินกับการอ่านเปิดเป็นบุ๊กมากกว่า
เหมือนกันเหมือนกันซึ่งวันนี้เราก็เลยนะคะมาป้ายยาหนังสือคนละ3เล่มที่พวกเราอ่านกันเราชอบแบบติดอยู่ในอันดับในดวงใจ
ใช่ ขอแอบเล่านอกเรื่องก่อนจะป้ายยาว่าเมื่อวานเนี้ยตอนที่จะเลือกหนังสือมารีวิวอะมึงรู้ป่ะกูเปิดไปที่แบบชั้นวางหนังสือแล้วกูแบบเฮ้ยซื้อหนังสือเยอะมากแต่ไม่มีเวลาอ่านอะมึง
ใช่ไหม ทุกคนเป็นมึงเพิ่งเข้าวงการหนังสือใช่ไหม
อ๋อใช่กูเพิ่งไอ้น่าเพิ่งเข้าวงการหนังสือ
ทุกคนที่เข้าวงการหนังสือเป็นสื่อดอง
มึงแล้วกูรู้สึกผิดกับตัวเองมากเลยแล้วกูแบบมึงกูจะร้องไห้
กูมีหนังสือที่ยังไม่อ่านอะมากกว่า20เล่ม
โอเคง
ที่กูซื้อแล้วก็ทิ้งไว้ซื้อทิ้งไว้ว่างอ่านอะไรเงี้ยั
้นสบายใจละโอเค
มึงมีมากกว่า 20เล่มจริงๆ
โอเคกูสบายใจขึ้นมาเพราะเมื่อวานนี้คือเปิดแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกผิดกับตัวเองทำไมเราถึงไม่มีเวลาว่างให้ตัวเองขนาดนี้
เป็นปกติเพราะว่าจริงๆแล้วการจะเริ่มอ่านหนังสือให้ต่อให้ติดอ่ะมันใช้เวลานะเว้ยมันใช้แรงใจเยอะเหมือนกัน
ถูก ใช่ อ่ะงั้นมาป้ายกันเลยไหมเริ่มที่อ่ะของ
เริ่มที่กูก่อนก็ได้อ่ะของไนนะคะเรื่อง3เรื่องที่เรามาคนละแนวหมดเลยเรื่องแรกที่ไหนจะป้ายยานะคะก็คือแล้วความรักก็ถูกเผาเป็นเถ้าบุหรี่
ได้ของไหนก่อน หุยชื่อคือ
Ashtray เป็นหนังสือวรรณกรรมไทยเรื่องสั้นมีแค่กี่หน้าเอง100หน้าโดยประมาณคือมันสั้นมากแล้วมันก็จะเป็นแบบขอเปิดโพยไปด้วยนิดนึงเพราะอ่านจบนานแล้วนะคะอ่านปกหลังคำโปรยให้ฟังก่อนดีกว่าอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจซื้อนะคะก็คือความรักของเราลุกเร็วเหมือนบุหรี่ลามเลียเผาไหม้เพียงครู่เดียวก็ถึงก้นกรองแต่สำหรับผมแล้วครั้งหนึ่งมันเคยเป็นเรื่องจริงถ้าหลักฐานการสูบบุหรี่ของพี่คือขี้เถ้าในที่เขี่ยบุหรี่หลักฐานความสัมพันธ์ของเราก็คือความทรงจำในสมองและหัวใจของผมที่สุดท้ายแล้วถูกจารึกเป็นตัวอักษรนิยายขนาดสั้นที่อุทิศแด่การคิดถึง
อืม ได้ <laughs> อืม อ่ะ เฮ้ย
มันเป็นเรื่องราวที่แบบเป็นช่วงเวลาหนึ่งของสองตัวละครที่ถูกแทนด้วยผมกับพี่อ่านแล้วมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบปะปนไปด้วยแบบความรู้สึกคลั่งรักความรู้สึกเศร้าความรู้สึกแบบไม่สมหวังความรู้สึกเหมือนจะเสียเขาไปแล้วหรือว่าแบบการที่แบบหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ไปด้วยความหวังอะ
อืม อืม อืม
อะไรประมาณนั้นอะมันจะเป็นคำบรรยายผสม บทสนทนา ก็คือพออ่านแล้วอ่ะรู้สึกว่าแบบมัน relate ถึงว่าแบบคือคนเราอ่ะสามารถทิ้งอะไรบางอย่างไว้ในหลายรูปแบบมากในความทรงจำของอีกคนนึงไม่ว่าจะเป็นคนรักกันหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่นึกออกปะแบบเฮ้ยเห็นคนนี้แล้วนึกถึงสถานที่ต่างๆที่ใช้ด้วยกันหรือว่าเพลงหรือว่าแบบอะไรเงี้ยคือคนเราจะทิ้งอะไรสักอย่างไว้ให้อีกคนเสมออ่ะ
อืม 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 อืม
นั่นแหละก็คือเป็นสิ่งที่อ่านแล้วแบบมัน
อ่า
relate
เออเออเออ
ของเรื่องนี้นะคะดีแนะนำแบบใครที่อยากอ่านอะไรแบบชิลๆขำๆอ่านได้เรื่อยๆอ่านวันเดียวจบอะไรเงี้ยก็คือแนะนำเพราะมันแบบอ่านง่ายแล้วพกไปได้ทุกที่อะไรเงี้ยเดี๋ยวกูขอหาประโยคที่แบบ
อืม อืม ทัชใจอะ
ทัชใจ มีคนเคยบอกว่าผมจะเผาตัวเองให้พี่อบอุ่นได้ไม่นานสมมุติว่าเราเผาตัวเองอะ
อืม
แป๊บนึงเราก็หมด
อืม
ตัวเราก็จะหายไปอะไรเงี้ยอะไรแบบนี้อะ
อะไรแบบนี้มันเป็นปรัชญานิดนึง
อะไรอย่างนั้น
เป็นอะไรที่อ่านปุ๊บเราได้คิดภาพตามกับตัวเองปะ
ใช่ใช่ใช่อะไรแบบนั้นนะคะก็ประมาณนี้ไปอ่านกันได้
อืมอืมอืมเข้าใจได้ ชอบหนังสือที่มันเป็นเล่มอะไรอย่างงี้ที่มันพกใส่กระเป๋า
มันพกง่าย
ไปมากๆเลยอะ
ใช่คืออ่านแล้วดิ่งดาวคือไม่ได้ดิ่งดาวขนาดนั้นหรอกดิ่งดาว
ดิ่งดาว <laughs> ดิ่งดาว
คืออ่านแล้วแบบมีความแบบหม่นสีครามอ่ะคือแบบเป็นเหมือนปกหนังสือเลยมันจะแบบสีครามสีน้ำเงินอุ่นๆอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืมอืม น่าสนใจ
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 อ่ะต่อ
มาต่อที่ของไอด้าเล่มแรกต้องบอกก่อนว่าปีนี้เพิ่งเริ่มอ่านหนังสือ
ใช่ไอ้ด้าอ่านได้แบบเพิ่งอ่านเองเพิ่งเริ่ม
เข้าปีนี้ คือจริงๆเริ่มอ่านจริงๆอะช่วงไปเกาหลีปีที่แล้วเริ่มอ่านปีศาจตัวนั้นคือฉันึเอง
ม งเคยเอามาป้ายยาแล้ว
อันนั้นเคยป้ายยาไปแล้วอันนั้นคือหนังสือเล่มแรกที่เริ่มอ่านช่วงปีที่แล้วแต่ว่าพอเข้าปีนี้ปุ๊บอะอยากฝึกภาษาอังกฤษ <laughs> เราใช้ความรักในการขับเคลื่อนชีวิตซะส่วนใหญ่
อืม
<laughs> แล้วก็เลยแบบฝึกภาษาอังกฤษอยากฝึกด้วยตัวเองด้วยก็เลยไปเจอเล่มนี้ Real Life English ต้องบอกว่าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเล่มแรกซึ่งตอนแรกจริงๆไอด้าซื้อมานานแล้วเว้ยแบบกูไม่ได้หยิบมาอ่านเลยแค่ตอนนั้นก็รู้สึกว่าอุ๊ยหนังสือเล่มนี้ดูน่าสนใจจังก็ซื้อเก็บไว้แต่ว่าไม่ได้หยิบมาอ่านจนกระทั่งได้หยิบมาอ่านช่วงต้นปีที่ผ่านมาส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเขาสอนเกี่ยวกับการเรียงประโยคในการใช้ชีวิตประจำวันจริงๆอะได้ดีมากๆคือเข้าใจง่ายแต่มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องรู้
อืมอืม คำศัพท์
ใช่รู้คำศัพท์มาสักนิดนึงแบบพื้นฐานศัพท์สักหน่อยแล้วก็รู้พื้นฐานแกรมมาแบบนิดนึง
อืม นิดนึง
คืออาจจะไม่เหมาะกับคนที่แบบไม่รู้อะไรเลยแล้วเริ่มนะแต่ว่าเหมาะสำหรับใครที่พอรู้พื้นฐานแกรมมาอยู่แล้วนิดนึงรู้จักศัพท์มาบ้างแล้วแล้วอยากจะลองแบบกล้าที่จะผสมคำหรือลองพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กูรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มาก อย่างของกูอ่ะกูผ่านช่วงที่แบบเรียนรู้เรื่องแกรมมามาแล้ว
อืม
เริ่มรู้ศัพท์แล้ว แล้วคราวนี้เราจะอยากพูดสื่อสารให้ดูเป็น native มากยิ่งขึ้น
อ่า
ดูแบบว่าไม่ใช่ I am อะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออยากหาแบบบทพูดที่มันหลากหลายหรือว่าอะไรเงี้ย
ถูกอยากได้บทพูดที่มันแบบไม่ต้องยากมากก็ได้แต่ว่า native เขาพูดกัน
เออ
ก็เลยแบบเนี่ยเล่มนี้เป็นอะไรที่รู้สึกว่าตอบโจทย์มาก
เออดูง่ายนะแล้วเขาก็มีคำอ่านภาษาไทยให้ด้วย
ใช่ ใช่แล้วเขาก็จะมีแบบว่าเหมือนคำอะไรบางอย่างที่คนไทยใช้ผิดกัน
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยที่เราเข้าใจว่ามันถูกแต่จริงๆมันผิดนะเขาก็จะแนะนำให้ว่าควรใช้แบบนี้
มึงมีคำหนึ่งกูอะ อ่านผิดมาโดยตลอด คือคำว่า archive กับ achieve เวลาเห็นใน IG อ่ะ
อ่า
คือกูอ่านมาตลอดว่ามันคือ achieve แต่ว่าจริงๆแล้วมันอ่านว่า
อืม
archive ซึ่งกูแบบอุ๊ยใช้ผิดมาโดยตลอดเลยอะแต่ว่ากูไปฟังช่องไหนมาไม่รู้เลยรู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยถ้ามันมีในหนังสือหรือว่าแบบเราได้ศึกษาเพิ่มมันจะดีมากต่อตัวเราอะไร
อืม อืม ใช่ มึงกูอ่านผิดเยอะมากหมายถึงว่าแบบสิ่งที่กูเข้าใจว่าถูกอะไรเงี้ย
แต่ว่าอ่านภาษาอังกฤษผิดมันก็ไม่ผิดนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาเกิดเรา
ใช่แต่ว่ามันไม่ผิด กูจะบอกว่ากูก่อนหน้านี้เป็นคนที่ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษเลย
ยกเว้นตอนเมา
ยกเว้นตอนเมาถู
<laughs>
กจริงๆทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะหมายถึงว่ากูดีขึ้นแล้วแต่ว่าถามว่าแบบกูมั่นใจ 100% ในการที่จะพูดไหมก็ยังไม่ขนาดนั้น
แต่ตอนนี้คลังคำศัพท์มึงเยอะกว่ากูอีกเพราะมึงใช้ทุกวัน
ก็จริงจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้ได้กล้าแล้วเก่งภาษาคือการที่กูก้าวผ่านเส้นที่กูกล้าพูดเว้ย
อืม
มันเลยกลายเป็นว่าอ่ะพอเรากล้าพูดปุ๊บพูดผิดไป
เขาก็แก้
เขาแก้กลับมา
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคือมันยากนะเรารู้ว่าใครกำลังจะฝึกภาษาอังกฤษแล้วรู้สึกว่าการก้าวผ่านคำว่าอุ้ยเขินจังไอแบบอะไรดีอะไรเงี้ย
อืม
มันก้าวผ่านตรงนั้นยากแต่ถ้าสมมติก้าวผ่านไปได้อะเลิศเชื่อนี่นะคะ
โดยการ
ลองหาแฟนก่อนก็ได้ <laughs> ไม่ลองหาเพื่อนก่อนก็ได
<laughs> อ๋อโอเค
้ ลองหาเพื่อนก่อน
เพื่อมันจะอาจจะไม่ขับเคลื่อนขนาดนั้นปะ
เออ <laughs> ไม่แน่ใจคือแต่ละคนชีวิตการขับเคลื่อนมันไม่เหมือนกันของกูแบบใช้ความรักนำอะ
<laughs> ไม่แน่ใจ เออเนาะต่อไปของไหนนะคะก็คือเล่มที่2ชื่อว่าภาพวาดปริศนากับการตามหาฆาตกรซึ่งก็คือเป็นสไตล์ที่ไหนชอบอ่านและชอบดูก็คือสืบสวนสอบสวนใดๆ
อืม ฆาตกรรมใดเอ่ย
ฆาตกรรม คือเครียด
มึงแต่กูชอบมันดูแบบน่าสนใจ
แต่อันเนี้ยไม่ได้เครียดมากก็คือนักเขียนคนนี้ชื่ออูเกสึซึ่งเขาอะเขียนเล่มเดียวกับบ้านวิกลคนประหลาด
อืม
คือมันจะเป็นเกี่ยวกับแปลนบ้านที่แบบมีความแบบผิดปกตินิดหน่อยแบบว่ามีอะไรเงื่อนงำซ่อนอยู่ในบ้านไหมอะไรเงี้ยซึ่งกูอ่านเล่มนั้นแล้วแล้วกูแอบไม่ถูกจริตขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าเหมือนเปิดใจอีกทีนึงเพราะว่าคนอะรีวิวเรื่องนี้เยอะมากกูก็เลยไปอ่านแล้วแบบเฮ้ยสนุกมากคือในเล่มนี้นะคะมันจะประกอบไปด้วยแบบบทต่างๆซึ่งแต่ละบทอะก็จะมีแบบมีรูปมาให้ไขปริศนา
อืม อุ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นตัวหนังสือสลับรูปนะคะในเรื่องก็คือมีรูปนึงที่แบบเหมือนจะไม่มีอะไรแต่รูปนั้นอะสึกมีอะไร
จริงเหรอ
คือเป็นรูปวาดที่แบบเฮ้ยเห็นไหมมันอาจจะปกติแต่ว่าจริงๆแล้วนักจิตวิทยาก็มาแบบวิเคราะห์ว่าแบบรูปเนี้ยแล้วทำไมตรงนี้ต้องเด็กวาดคือเป็นเด็กวาดแล้วทำไมตรงนี้ต้องไอ้นี่ด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบแปลกๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็คือแต่ละบทก็จะมี1รูป1รูป1รูป 1 รูป
เออ อืมอืม อืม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  เป็นแบบ feel Easter egg ให้คิด
ใช่อะไรอย่างนั้นจนสุดท้ายขมวดทุกอย่างทุกบทหยุดเป็นเรื่องราวหนึ่งเรื่องราวมันว้าวมากคือเป็นเล่มที่กูอ่านแบบวางไม่ลงเลยคืออ่านแป๊บเดียวจบเลยอะเรื่องเนี้ยใครเริ่มที่จะอ่านเรื่องสืบสวนเล่มเนี้ยคืออ่านง่ายเดาทางก็ไม่ได้ยากมากแต่ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปที่ทำให้น่าเบื่อคำโปรยของเขาข้างบนนะคะก็คือเขียนว่าสิ่งที่ทิ้งไว้ในภาพวาดคือความวิปริตวิปลาสในใจคนก็คือประมาณนี้
อืม เฮ้ยแต่ว่าจะบอกว่าเรื่องภาพวาดมันเกี่ยวกับไอ้นี่จริงๆนะ
สนุก จิต
เรื่องจิตจริงๆเพราะอย่างเวลาแบบไปหาหมออะไรเงี้ยเขา
ใช่ เขาก็ให้วาดรูปใช่ไหม
ใช่เขาให้วาดรูป
เคยได้ยินอยู่เหมือนกัน
อืม
น่าคือสนุกมากทุกคนคือมันจะไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นเพราะมันจะมีแบบเนี่ยเห็นป่ะแบบเป็นรูปเป็นอะไรอย่างเงี้ยด้วยในหนังสือนะคะ
มี เออ น่าสนใจ
สนุกมาก
มึงกูชอบมากพอเราป้ายอย่างงี้ปุ๊บแล้ว
น่าสนใจ
มีความน่าอ่าน
สนุกสนุกสนุกเลยอ่ะโอเค
ต่อมาที่เล่มที่2ของไอด้าชื่อเรื่องว่ารักตัวเองให้มีความสุขแบบพลูโตมี your Pluto จะบอกว่าเรื่องนี้คือคล้ายกับปีศาจตัวนั้นคือฉันเองเป็นหนังสือ
อืม อืม
feel heal ใจแต่เนี้ยไอด้าไปเห็นผ่าน TikTok ที่เลือกหยิบแบบซื้อมาอย่างเงี้ยเพราะว่าคือมันเป็นหนังสือฮิวใจที่มีภาษาอังกฤษเว้ยคือเขามีภาษาไทยคืออย่างไอปีศาจตัวนั้นคือฉันเองมันก็มีภาษาอังกฤษแต่ว่ากูเหมือนพออ่านอันนั้นจบปุ๊บว่าอยากหา
อ๋อ
word ใหม่ๆแบบว่า
อืม
vocabulary แบบเยอะแยะแล้วอันนี้เขาจะมีสรุปอย่างนี้มาให้
อ๋อมีเป็นศัพท์ในบท
ใช่มีเป็นศัพท์ในแต่ละบทมาให้คือต้องบอกว่าปีนี้ได้อินกับการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษมากก็เลยแบบพยายามหาอะไรที่ยังไม่ได้เก่งขนาดที่อ่านภาษาอังกฤษแบบทั้งเล่มได้ก็เลยจะหาอะไรที่มันมีทั้งไทยและภาษาอังกฤษเพื่อให้ตัวเองแบบ blend in
อืม
blend in ไปได้แล้วก็พอเหมือนแบบมันเป็นหนังสือที่กูรู้สึกว่าเหมือนเราได้คิดตามจากแบบว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบผิดพลาดได้บ้างอะไรเงี้ยเราก็แบบฮิวใจตัวเองกลับมาได้แล้วก็ดันได้แบบอ่านภาษาอังกฤษไปด้วยอย่างบางคำเงี้ยแบบเราอะชอบลืมจริงๆเรารู้ศัพท์ภาษาอังกฤษอันนี้อยู่แล้วแต่พอเรามันไม่ได้ใช้อะเราจะลืมไว้ทุกคนและในหนังสือเล่มนี้มันจะเป็นแบบนั้นเราได้อ่านอ๋อว่าคำนี้มันสามารถใช้แทนคำนี้ได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกูรู้สึกว่ามันง่าย
ได้ไหมคะ อืม จริง เออมันง่ายแบบ step by step they feel more sure แบบคือมันเป็นศัพท์ที่อ่านง่ายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีแปลภาษาไทยทั้งประโยคไว้ให้เออเออชอบอ่ะ
ใช่ ใช่ ถูกแล้วพอสมมุติแบบหมดบทหนึ่งปุ๊บเขาก็จะสรุป vocabulary ให้อีก
เออเนี่ยแล้วมันมีคำอ่านที่เป็นภาษาไทยซึ่งแบบมันดีอ่ะเพราะว่า
เพราะว่า
เราออกเสียงไม่ถูกบางที
กูเป็นคนที่เป็นคนอ่านผสมภาษาอังกฤษสระไม่ค่อยเก่งแล้วกูก็เลยรู้สึกว่าการที่เขามีคำอ่านให้ด้วยมันดีมากแล้วก็ใครที่อยากฝึกภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบจิตใจช่วงนี้ไม่
อืม เออเออเออ
stable ด้วย <laughs> ลองแนะนำจริงๆคือเนี่ยรักตัวเองให้มีความสุขแบบพลูโตคือแบบพลูโตมันก็เป็นดาวดวงหนึ่งที่อยู่ในไอ้นี่เหมือนกันนะแต่ว่าแต่อยู่ไกลมากแต่ว่าก็มีความสุขได้แม้จะแบบไม่ต้องอยู่รอบข้างกับใครก็เหมือนแบบเราก็จะ
แต่อยู่ไกลมาก อืม รู้ได้ไงว่าพลูโตมีความสุข
<laughs> คิดไปเอง
คิดแทน
<laughs> ไม่เขาก็แค่เหมือนเปรียบเทียบว่าเราก็อาจจะแบบอยู่โดดเดี่ยวคือหมายถึงว่าเราสามารถมีความสุขกับตัวเองได้นะพลูโตเนี่ยแม้พลูโตจะอยู่ไกลแต่เขาก็อยู่เป็นดาวในสุริยะดวงเดียวได้ประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าแนะนำเพราะว่าศัพท์ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ยากมากแล้วก็ฝึกได้
อืม เออดีเมื่อกี้เปิดแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยน่าอ่านแล้วฟอนต์อะไรเงี้ยเขาก็ทำดี
ใช่ใช่แล้วมันมีภาพทุกคนมันมีภาพวาดแบบน่ารักน่ารักกับมึง
เฮ้ยแล้วมันแบบมันเหมาะกับคนที่แบบไม่ได้ชอบตัวหนังสือทางปืดอ่ะนึกออกป่ะแบบบางคนอ่านหนังสือทางปืดไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่กูนั่นแหละ
อืม
<laughs> กูนั่นแหละกูก็เลยสังเกตปะล่ะหนังสือกูจะต้องมีแบบ
เออมีรูปมีสีมีเออ
ต้องมีรูปมีสีมีอะไรเพราะว่าไอด้าเป็นคนที่อ่านแบบอย่างนั้นอะจะง่วง
อืม
อาจจะยังแบบเป็นนักอ่านมือใหม่อยู่
โอเคค่ะเล่มสุดท้ายของไนแล้วคือ Norwegian Wood เล่มเนี้ยขอบอกเลยว่าตอนแรกอ่ะจะไม่หยิบมา
โทษนะแต่ว่าหนังสือมึงหนาขึ้นเรื่อย
ใช่คือนี่คือแนะนำไล่ตามความหนา
ๆโอเค
แล้วก็คือตอนแรกจะเอาหนังสือสืบสวนมาอีกเล่มนึงแต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย
อืม
EP แรกไงเผื่อคนเรียกเรา EP ต่อไป
อ่ะมีเผื่อเอ้ยเอ้ยเออเออเออ
เราจะได้เอาแบบสืบสวนของเรามาเรื่อยๆแต่ว่าแบบอยากให้คนรู้ว่าเราก็อ่านหลายสไตล์เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่สืบสวนนะคะก็เล่มนี้คือของมุราคามิซึ่งมุราคามิเนี่ยเขาแบบค่อนข้างจะดังในญี่ปุ่น
อืมอืม อืม
หนังสือเขาก็จะเป็นแบบอ่านไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปจริงๆแล้วปกอ่ะมันมี2ปกซึ่งไหนอะชอบปกแรกมากกว่าที่มันเป็นปกแบบสีเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเหมือนตอนที่ไนท์ไปซื้อปกนั้นมันไม่ทำแล้วแล้วเขาก็เลยทำปกนี้แทนซึ่งเล่มนี้คือน่าจะแบบเขียนมาตั้งแต่ปีแบบ19ปลายๆอะไรเงี้ยคือนานมากแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาก็แบบตีพิมพ์ใหม่เรื่อยๆนะคะชื่อไทยนะคะคือด้วยรักความตายและหัวใจสลายคือแค่ฟังชื่อก็แบบ
อืม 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 dark มาก
เทามากหม่นมากอะไรเงี้ยคำโปรยข้างหลังเขียนว่าเรื่องราวของความรักไม่ใช่ความรักทั่วไปเรื่องราวของชายหนุ่มที่ได้เรียนรู้และเติบโตเรื่องราวของหญิงสาวผู้สับสนเรื่องราวของชีวิตและความตายคือเรื่องอ่ะมันเปิดมาที่พระเอกอ่ะนั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วเขาอ่ะได้ยินเพลง
อืม
Norwegian Wood ของ The Beatles แล้วมันก็เลยทำให้เขาอ่ะ flashback ไปเมื่อแบบตอนอายุ19คือตอนนี้เขาประมาณ30มั้ง flashback ไปแล้วก็คือเหมือนแบบตอนช่วง19มันมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขาเยอะมากคือเหมือนเขาอ่ะมีเพื่อนสนิทคนนึงแล้วเพื่อนคนนี้ตาย
อืม
ตอนอายุ17มั้งหรือ10อะไรก็ไม่รู้ว่าคนนี้ตายแล้วแต่ว่าคนนี้คือมีแฟนซึ่ง3คนนี้สนิทกันมากแต่ว่าพระเอกอะชอบแฟน
อืม อืม
ซึ่งพอเพื่อนตัวเองตายปุ๊บอะก็คือเหมือนได้คุยกับผู้หญิงที่แบบก็ขอเปรียบเปรยเป็นนางเอกไปเลยละกันอะไรเงี้ยได้คุยกับผู้หญิงแต่นางเอกอะเป็นคนที่เหมือนจิตใจไม่ปกติคือถ้าสมมติว่าเปรียบเป็นสมัยนี้ก็อาจจะเป็นซึมเศร้าหรืออะไรเงี้ยที่ต้องไปอยู่ในสถานบำบัดแล้วแบบต้องคอยเขียนจดหมายหากันจนแบบพระเอกก็มีผู้หญิงใหม่เข้ามาคือมันจะเป็นเรื่องราวของแบบความสัมพันธ์อะไรเงี้ยที่นายชอบเลยอะเพราะว่าในตัวละครที่เขาทำมามันแบบตัวละครเขามีความเว้าแหว่งอะมันมีความแบบ
อืม อืมอืม ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์มันเป็นคนมากๆอ่ะแบบมันคือเหมือนเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่แบบเกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้อ่ะมันไม่ใช่นิยายที่แบบพระเอกนางเอกรักกันเอ่ยจบอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อ่านแล้วชอบเลยคือทำให้รู้ว่าแบบความตายแบบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอ่ะ
เออ อืม ดีเหลือเกินเออ อืม
ไม่ได้อยู่ไกลเกินอ่ะกูจำไม่ได้ว่าแบบมันเขียนว่าอะไรแน่นอนนะแต่ว่าแบบคือมันมีประโยคนึงเขียนว่าความตายไม่ใช่ภาคตรงข้ามแต่ว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราอ่ะ
อืม อืม
คือเพราะปกติเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันยังไม่ใกล้หรอกเพราะว่าเราอายุเท่านี้เองอะไรเงี้ยแต่ว่าพออ่านเรื่องนี้เรารู้สึกว่าแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้กูอยากทำให้ทุกวันนี้มันเต็มที่อะไรเงี้ยแต่พออ่านแล้วแบบ
อืมอืม dark ปะมันดู dark อะหมายถึงว่าแบบเนื้อเรื่อง
มันเทามากมันเทาแบบมันหน่วงมันหายใจไม่ออกมันสะใจมากอะทุกคนเพราะว่าแบบเหมือนจริงๆแล้วตอนเปิดแรกไม่ชอบเลยเพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าผู้แปลนะคะคือนพดล
เออ อืม อื
เวชสวัสดิ์ซึ่งคุณนพดลเนี่ยใช้คำสวยมากคือแทบจะเป็นบทพรรณนาอยู่แล้วอะพรรณนาจนกูเห็นภาพทุกอย่างที่แบบเขาเขียนอยู่แบบทุ่งหญ้าสีเขียวหรือแบบมีฉากการมีเซ็กกันอะไรเงี้ยมันก็แบบแปลได้ดีมากแต่มันบรรยายเกินจนกูอะไม่ชอบเพราะว่ากูรู้สึกว่ามันยืดไปหน่อยแต่ว่าแบบการบรรยายของเขาเนี่ยแหละที่อ่านไปสักพักคือฝืนตัวเองมากมึงคือเล่มเนี้ยนานมากกว่าจะจบแล้วมันหนาด้วยอะแล้วแบบต้องฮึบมากในการที่จะเข้าไปอ่านแต่ละครั้งแต่พออ่านไปแบบประมาณครึ่งเรื่องอะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยการที่เขาพรรณนาขนาดเนี้ยมันเป็นข้อดีของหนังสือเล่มนี้เลยอะ ก็คือรู้สึกว่าแบบถ้าคนที่ชอบอ่านหนังสือแบบพรรณนาบรรยายคำสวยๆอะไรเงี้ยแนะนำว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคุณควรจะอ่านเล่มนี้นะคะ Norwegian Wood หรือว่าแบบผลงานอื่นๆของมุราคามิก็ได้แต่ว่าแบบเล่มนี้ถ้าจะเป็นแบบเล่ม top 3 ของเขาอะ
อ๋อกูรู้ของมึง
ก็ของกูด้วยคือแบบว่าตอนแรกไม่อยากจะหยิบเลยคือปกติแล้วอ่านหนังสือแล้วอ่ะกูจะให้คะแนนคือคิดอยู่ในใจแต่ไม่ได้ให้ที่ไหนหรอกแต่ว่าให้คะแนนแบบว่ากับแบบหนังสือแต่ละเล่มเล่มนี้เป็นเล่มที่กูตัดสินใจนานมากว่ากูจะให้คะแนนเท่าไหร่แบบวันแรกที่อ่านจบเลยกูรู้สึกว่าแบบเฉยๆแบบ7อะอะไรเงี้ยแต่ว่าเมืองแบบกูไปฟังรีวิวของคนอื่นด้วยพอหลังจากอ่านเสร็จเพราะมันมีบางจุดที่กูไม่เข้าใจเลยในหนังสือเล่มนี้พอคนอื่นแบบวิเคราะห์มาอะไรเงี้ยหรือว่าแบบกูก็กลับมานั่งคิดกับตัวเองอะไรเงี้ยมึงสรุปกูให้แบบ11เต็ม10
เออของมึงด้วย เอ้า
คือกลับกลายเป็นชอบี
คด
นี่
พลิก
คือกลับกลายเป็นชอบเลยใครที่ชอบอ่านหนังสือนวนิยายแปลนะคะก็เล่มนี้สักครั้งในชีวิตคุณจะบรรลุ <laughs> แต่ว่าดิ่งดาวมากก็อาจจะเว้นไปก่อนก็ได้
ใครที่ช่วงนี้ดาวๆก็อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งก็ได้ ใครชีวิตมีความสุขมาก
ไปหิวใจก่อน
แต่ถ้าชีวิตมีความสุขมากแล้ว
<laughs> รู้สึกอยากหาอะไรดิ่งดาวเล่มนี้โอเค
เริ่ม คือดีมากๆอ่ะทุกคน
มาเล่มสุดท้ายของไอด้าแอบบอกก่อนได้ป่าวว่ากูยังอ่านไม่จบแต่ว่าอยากมาบอกต่อเพราะว่าจริงๆอ่ะคือสิ่งที่ตัดสินใจซื้อเล่มนี้มาเพราะว่าอยากเริ่มหาหนังสือภาษาอังกฤษที่ศัพท์ง่ายๆและแต่กูซื้อผิดค่ะกูซื้อเวอร์ชันแปล
ซื้อภาษาไทย
ภาษาไทยมันเลยเป็นทำให้สิ่งกูหยิบมาอ่านยากนิดนึงก็เลยยังอ่านไม่จบอ่านชื่อเรื่องให้ฟังก่อนชื่อเรื่องว่าใครเอาเนยแข็งของฉันไปแล้วกูไปนั่งอ่านรีวิวก่อนจะซื้อนานมากเขาบอกมันเป็นหนังสืออมตะมากๆที่แบบโดนตีพิมพ์แล้วหลายๆครั้งแล้วก็ดังมากในหลายๆประเทศ
แต่ปกสวยดีเนาะ
ใช่เล่าเรื่องย่อก่อนว่าในหนังสือเล่มนี้มันจะเล่าตัวละคร4ตัวก็มีสนีป กอรี่แฮมและฮอคือเขาเหมือนเปรียบทั้ง4ตัวนะเป็นมนุษย์ที่แบบว่าทั้ง4ตัวละครเนี้ยจะมีทั้งคนที่เรียบง่ายที่ซับซ้อนที่แบบมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเปรียบตัวละครอันเนี้ยแล้วเขาก็แบบเนยแข็งอ่ะเหมือนเป็น goal เป้าหมายในชีวิตของแต่ละคนถ้าสมมติเนยแข็งอันเนี้ยที่เราแบบหวงแหนมากๆบางคนก็จะเปรียบเนยกับเป็นเรื่องงานเรื่องความรักอะไรเงี้ยถ้าสมมติในสิ่งที่เราหวงแหนมากๆมันถูกหายไปถูกขโมยไปเราจะแบบทำยังไงกับมันจัดการมันยังไงเหมือนหนังสือเล่มนี้จะทำให้เหมือนแบบ
จัดการยังไง
feel เราได้รู้จักการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอะว่าถ้าสมมติสักวันหนึ่งชีวิตเราเกิดแบบเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเราจะจัดการ manage ความรู้สึกอย่างนี้ได้ยังไงแล้วมันจะทำให้เรารู้ว่าซึ่งจริงๆแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เหมือนจริงๆมนุษย์เราทุกคนจะกลัวการเปลี่ยนแปลงเว้ย
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงอะมึง get ปะเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าแบบมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งหนังสือเล่มนี้เขาเหมือนจะเล่าบรรยายว่าแบบทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นรวมถึงมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับความกลัวในการที่จะแบบเปลี่ยนสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งหรือกลัวในการที่จะแบบทำสิ่งรอบข้างที่เราไม่เคยกล้าทำหนังสือเล่มนี้จะเหมือนแบบคอยเล่าให้เราแบบเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นซึ่งกูก็เลยแบบรู้สึกอุ๊ยงั้นเดี๋ยวจะลอง
จริง ดีจังเลย
ดีจังเลยงั้นเดี๋ยวจะลองเปิดใจอ่านภาษาไทยก่อนแล้วกูตั้งใจว่าถ้ากูอ่านภาษาไทยจบอะจะไปซื้อภาษาอังกฤษ
แต่ก็ดีนะมันทำให้มึงเข้าใจภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้น
ใช่ใช่ก็เลยคิดว่าอยากชวนทุกคนมาอ่านไปด้วยกันดีกว่า
<laughs> เพราะยังไม่อ่าน
<laughs> คืออ่านไปแล้วแต่ว่ายังไม่จบมึงคือกูแบบกูอ่านไปแบบ
อ๋อโอเค แต่ว่ามันเป็นเล่มที่แบบตัวหนังสือทั้งหน้าด้วยแหละ
ใช่ มันเลยทำให้กูอะหยิบมาอ่านยาก
เออ
คือมันไม่มีอะไรที่จูงใจขนาดนั้น
ดึงดูดเท่าไหร่
ใช่ เพราะอย่างที่บอกว่าหนังสือไอด้าที่ไอด้าอ่านจะต้องมีแบบอย่างน้อยมีตารางอะไรเล็กๆให้กูรู้สึกอุ๊ยน่ารักจังเลยอยากมองมันไปนานๆ มีตัวหนังสือมีสีสัน อย่างเงี้ยจะทำให้กูอ่านจบได้
อืม
แต่พอมันเป็นหนังสือแบบนี้ปุ๊บแบบมันเริ่มใหม่สำหรับกูละ กูจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่แบบอ่านมัน
เข้าใจมึงเพราะมึงเพิ่งเริ่มอ่านเมื่อปีที่แล้วเอง
ใช่เพิ่งเริ่มอ่านหนังสือปีละ
แบบมึงกูยังทำใจยากเลยในการที่จะอ่านหนังสือขนาดกูอ่านมาตั้งแต่12อ่ะแบบกูติดนิยายแจ่มใสอ่ะตอนเด็กๆอ่ะแล้วคือมันก็แบบพัฒนามาแต่ว่าทุกวันเนี้ยเวลาแรงจูงใจมันยากเหมือนกันนะเนี่ยกูอ่านหนังสือเล่มนึงค้างไว้เป็นเดือนแล้วยังอ่านไม่จบเลย
อืม อืม เหมือนกันเหมือนกันมึงคือกูรู้สึกว่าอย่างช่วงนี้คือตอนแรกที่เริ่มอ่านหนังสือเพราะอกหักแต่ว่าปีนี้ที่กลับมาอ่านหนังสือเพราะอยากพัฒนาตัวเองคือกูรู้สึกว่าอยากเป็นคนที่ลองทำอะไรที่ออกจาก
อืม อืม
safe zone แล้วก็แบบอย่างนี้ตอนนี้อินกับการเรียนภาษาอังกฤษมากๆนอกจากแบบคุยกับแฟนแล้วก็เลยแบบอยากหาอย่างอื่นที่เราแบบหาความรู้ให้กับตัวเอง <laughs> มากขึ้นด้วย
เอาจริงๆแล้วคือกูอะก็หยุดอ่านหนังสือไปสักพักเหมือนกันก่อนหน้านี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเรามันแบบ
อืม
TikTok มันแบบนู่นคือไถก็หมดวันแล้วอะจนกูอ่านหนังกูคุยกับแฟนไม่รู้เรื่องเพราะว่าสมาธิสั้นเกินถามอะไรมากูตอบไม่ค่อยได้แฟนก็ไล่ไปนั่งสมาธิกูเลยแบบพออ่านหนังสือแทนละกันถ้าจะต้องนั่งสมาธิแต่มันช่วยจริงมันทำให้เราโฟกัสอะไรได้นานขึ้นด้วยกับการอ่านหนังสืออะมันแบบคือถ้าสมมติว่าหลุดเข้าไปแล้วอะต่อติดแต่ถ้า
อื ม อืมอืม เออ อืมอืม
<laughs> หยุดเมื่อไหร่อะ
มึงรู้ป่ะแต่ช่วงแรกๆที่กูเริ่มอ่านหนังสืออะกูต้องแบบว่าก่อนนอนขอสัก3หน้าอะ
เออมันต้องเริ่มอย่างนี้เว้ย
ใช่ไอ้ด้าแบบ3หน้าแล้วอย่าจับโทรศัพท์นะ3หน้านี้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจับโทรศัพท์กูต้องทำอย่างนี้เหมือนกันแบบช่วงแรกๆที่หัดก็จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบอ่านหนังสือมันฝึกสมาธิหนึ่งแล้วกูรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากบทความเรียนรู้อะไรจากนิยายเรียนรู้อะไรจากคนเขียนตรงนั้นแล้วเอามาตีความเอามา
ก็จับโทรศัพท์ เออ อืม
relate กับชีวิตตัวเองได้อันนี้คือเป็นสิ่งใหม่ที่กูไม่เคยได้สัมผัสนอกจากแบบก่อนหน้านี้
เอออ๋อแล้วก็แบบอีกอย่างหนึ่งคือ <laughs> จำได้ป่ะที่กูเคยเอาหนังสือเรื่องฆาตกรรมนกกระเรียนพันตัวมาแนะนำแล้วตอนนั้นกูบอกว่ายังไม่
อืมอืม
confirm ว่ามันสนุกขนาดนั้นจริงไหมแต่ว่า confirm แล้วนะคะว่ามันสนุกมากเลยเพราะว่าไนท์อ่านจบแล้วแล้วก็ใครที่อ่านหนังสือสืบสวนที่สนุกสนุกมันๆแบบสะใจอ่ะก็เล่มนั้นฆาตกรรมนกกระเรียนพันตัว
อืม แต่มีแต่คนบอกว่าเล่มนั้นสนุกมากแบบให้10เต็ม10เยอะมากกูเห็น
ใช่ใช่10 เต็ม 10เลยอ่ะสนุกแบบสนุกจริงทุกคนก็ไปตามกันได้นะคะแล้วก็
จบแล้วเดี๋ยว อาจจะมี EP ต่อไปหรือเปล่าเดี๋ยวไปอ่านหนังสือเพิ่มก่อน
เออ
<laughs> ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง Friendship Hi ด้วย รวมถึงขอบคุณทุกๆ Super Thanks นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่านทุกคอมเมนต์จ้า
จริงคอมเมนต์กันมาได้หรือว่าใครที่อยากป้ายยาทุกคนหนังสือหรืออยากป้ายยาพวกเราจากดูจากสไตล์ที่เราอ่านกันแล้วก็สามารถป้ายยาได้นะคะเพราะว่าพวกเราก็ยังเน้นซื้อแต่ยังไม่เน้นอ่านเท่าไหร่
เออจริง ใช่ ถูก
ของมันต้องมีไว้ก่อนนะคะแต่ว่ามันอาจจะเป็นปกติของนักอ่านของหลายๆท่านเนาะ
ใช่
ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายแต่จะบอกว่าหนังสือมึงกับกูแตกต่างกันจริง
จริง มึงเน้นการเรียนรู้กูเน้นนวนิยาย
<laughs> เพราะ
<laughs> ไม่มีอยู่จริง
<laughs>